สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเดินป่ากันนะคะ เดินป่าด้วย เราก็อยากเห็นโคอาล่าด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ เหมือนได้มาเดินออกกำลังกายเลย เขาก็น่าจะมาที่เดียวกันกับเรานะคะ มาดู หรือมาเดิน ทางน้ำ เวลาฝนตกน้ำน่าจะไหลลงมาตรงนี้แน่เลย ดู เขาตรงนู้น ตรงนู้นมีภูเขาค่ะ เดินจนหอบแล้วค่ะ ยังไม่มีเลย โคอาล่าน่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีหรือเปล่าเดินไปเรื่อย นี่ค่ะ ระยะทางเดินสั้นๆนะ ไปเดินสั้นๆกันดูซิว่าจะสั้นแค่ไหน จะมีโคอาล่าไหม หรือจะมี สัตว์อื่นๆให้เราดูไหมนะ ไปกัน เดินป่าค่ะทุกคน นี่คือการเดินป่า
Where are you going, Yui?
I'm looking for koala.
Looking for koala.
มีไหมอ่ะ Yeah, but see between, you know, that one is not full actually.
And up.
นี่นะทุกคนเวลาน้ำมา จะเป็นแบบเนี้ย กัดเซาะไปแล้วค่ะ ไปเลยถึงนู่นนู่นนะคะ บนนู้นก็มีคนนะ นี่คือการเดินป่าที่แท้ทรูมากค่ะ ครั้งแรกเลยนะที่มาเดินแบบเนี้ย เราจะได้เจอโคอาล่าบ้างไหม ไหวไหม ไหวไหม ไหวเหรอ ไป
Let's go. Nice. Wow.
ไปกันต่อ โอ้ย เหนื่อยอยู่เด้อ เหนื่อยอยู่เด้อค่ะ Hello.
Maybe up there, you.
Huh?
Up there.
Where? Hi.
Hi.
Hi. นู่นค่ะด้านล่างที่เราขึ้นมา เขาบอกว่า ขึ้นมาเราจะมีวิวสวย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะทุกคน นู่นค่ะ ว้าว สวยนะ
Wow.
นี่คือต้นไม้ที่น่าจะ เวลาไฟไหม้อะค่ะ ไฟไหม้เขา เขาก็ตายเนาะ นี่คือสวนทั้งหมดที่แบบ เอ้ย ไม่ใช่สวนนี่ นี่คือ เขาทั้งหมดที่แบบ ที่เป็นที่ของตรงนี้ที่เราสามารถเดินได้นะ แต่ว่าเขาก็มีเส้นทางให้เดินนะ เราก็เดินตามเส้นทางถึงจะหลงป่าเอา คือทั้งหมดนี้เลยนะ แต่เราไปได้ไม่หมดหรอกค่ะ เราก็มาแค่นี้แหละ จริงๆอยากเจอโคอาล่าแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคน โคอาล่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติอะนะ ที่ไม่ใช่อยู่ในสวนสัตว์อะค่ะ นู่นค่ะ โอ้วิวสวยดี นู่น You okay?
Yeah, okay.
เราก็เดินมาสักพักแล้วนะทุกคน ไม่เจอเลยค่ะ ไม่มีสักตัวเลย ไม่มีน้องสักตัวเลย คือต้นไม้ต้นนี้นะ เขาโดนไฟป่าล่ะค่ะ เผา ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตายละ ต้นนี้น่าจะตายแล้ว
Hey Yui, where are the koalas?
โคอาล่าไม่มี ไม่มีโคอาล่าเลย ตรงนี้เราไม่เจอโคอาล่านะคะ แต่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพาไปดู ตรง เวลาเราขับรถไปแล้วเราจะเจอข้างทาง เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไป เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้ดูนะคะ Hi.
เหนื่อย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากเลย โคอาล่าก็ไม่เจอ ไปกันต่อ มีเก้าอี้ธรรมชาติให้นั่งพักด้วยนะคะทุกคนนี่ เก้าอี้ เก้าอี้แบบธรรมชาติมาก นั่งได้ค่ะ <laughs> นั่งพักแป๊บหนึ่ง เหนื่อย